สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอันนี้ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ สร้างเฮ็ดบ้านพักทั้งหลังเพิ่นก็มาเฮ็ดนะครับนี่ บรรยากาศร้อนมากครับ เมื่อเช้านี้ฝนไงไหมครับประมาณห้าเมตรครับ ห้าเมตรอะไรล้ออ้าวนกอยู่ไหนเนี่ย ร้อนมากครับแต่ว่ายังดีที่มีร่มนะครับผม เมื่อวานไม่ได้มาบ้านน้องเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมไป อุบลครับผม เพราะว่าลูกค้าคนหนึ่งครับมันเห็นอ้ายมันเฮ็ดเพิ่นก็อยากเฮ็ดบ้านนำพอดีเพิ่นมาจากต่างจังหวัดเพิ่นก็ให้เข้าไปหาด่วนก็เลยต้อง ไปด่วนมากๆครับ ลมดีอยู่ครับ บรรยากาศบ้านน้องวันนี้ก็ เงียบๆนะครับเพราะว่าทีมรถตู้ไม่อยู่ก็จะ ก็มีแฟนคลับมานะครับ มันก็เลยดูเงียบๆครับ ไปเบิ่งครับเบาโทษแล้ว อ๋อนี่ครับ อยู่นี่เองสองตัวน่ารักน่ารักนี่ครับ อืม อ้าว อย่าออกมานะยังออกไม่ได้หรอกดีๆ ออกไม่ได้อยู่นั่นแหละ บรรยากาศหน้าบ้านน้องครับ ประตูมันมาแล้วครับด้านซ้ายขวาพื้นบ้านจะใส่กระจกครับในแบบเป็นกระจกครับ เห็นแวบๆอยู่ครับไปหน่อยก็คือเอาให้ดู เอ๋อันนี้รถใครเอ่ย อ้าวบาโทนหาย บาโทนหายครับเจอแต่ป้านาง ป้านางมือข้างหลังเนาะป้านาง
ใช่
ป้านางไม่สวยก็ป้านางให้ดูข้างหลัง ถ้าวันไหนป้านางสวยป้านางให้ดูข้างหน้าด้วย
แมนแมนถูกต้อง
แมนแมนพุ่นนะ ไปดูก่อนป้านางทำอะไรกินวันนี้
ผัดพริกหยวก
พี่หยดป้านางฮอนบ่ หรือว่าไม่ไม่
ไม่
ไม่ ไม่นี่คือใหม่มันบ่ <laughs> มันบริหอนบ่โทษเราเสียไปใส่นี่
ไม่ ไม่ได้เสาแล้ว เราก็ไปหาผู้สาวผู้สาวแล้วล่ะ
ฮะ หาผู้สาวอีกแล้ว เจ้าอำเล่าบ่
เรื่องจริง
อีหลีบ่ ผู้สาวทางไหน
เว้า เว้าแบบนี้แม่มันสิได้ยินนำ
เอาเข้าบ่ แล้วบ่ได้เบิ่ง YouTube ดอก เราไม่เวลาเบิ่งดอก โอ้ยพี่น้องบรรยากาศฮ้อนฮ้อนครับบ่โทษเสียครับ ป้านางบอกว่า เรานำผู้สาวไปทางไหนบุ อันนี้ไม่ใช่เรื่องอำนะครับพี่น้องเรื่องจริงเลยครับพี่น้องที่เป็นไผจักมือต้องมาเปิดเผยให้ได้ครับ ต้องหา หาคลิปหารูปมายืนยันครับขณะบ่าวโทนเราเราเฉยๆครับบ้านน้ำเฟื่องเฟอร์นิเจอร์รู้สึกไม่เข้าหรือเปล่าครับวันนี้บ่เห็นรถครับแล้วก็เงียบๆนะครับเนาะเฮ้ยตอนนี้แต่ว่าตอนตอนนี้ไม่ได้ราวกันตกบางส่วนที่ใส่ได้ครับเดี๋ยวต้องทยอยมาใส่รายงานออกมาแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ฮ้อนแฮงครับพี่น้องมึงดูแดดครับดูแดดบรรยากาศแบบนี้ต้องบอกว่าไม่ไหม้ครับบ่ไม่ไหม้คือแบบไหม้เลยครับพอได้ตากแดดโดนนี่ไหม้แท้พวกสร้างเพิ่นโอทีเฮ็ดอยู่ในแดดก็โอ้ยอมรับเพิ่นอยู่ครับก็ใจซอยครับทุกทีมทุกท่านนะครับทุกอาชีพครับที่ทั้งตากแดดมาตากแดดครับช่วงนี้แล้วเศรษฐกิจแบบนี้ครับพี่น้องเอ๋ยใครอยู่รอดถือว่าสุดยอดครับในธุรกิจในอาชีพต่างๆนะครับแล้วก็ทองขึ้นขึ้นครับอีกยังมาขึ้นก็ค่าแรงครับ <laughs> ขึ้นบ่ได้ขึ้นไปก็งานก่อสร้างขึ้นค่าแรงขึ้นค่างานก็ลำบากครับคนก็บ่ค่อยมีเงินมันก็เลยเป็นผลพวงผลอันนี้พันกันหมดครับพี่น้องเอ๋ยเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผมสนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับมื้อแลงผมบ่แน่ใจว่าน้องอุ๋งอิ๋งแสดงอยู่ไสน้อนี่เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผู้ใดฮู้ก็ตอบให้ได้เลยครับว่าแสดงอยู่ไสเมื่อคืนเห็นแวบๆอยู่ว่าอยู่โคราชหรือเปล่าครับสิไปไสต่อเนาะบัดนี้ก็ทุกท่านนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับทีมงานหมอลำเพิ่นร้อนแน่ครับร้อนมากอ้าวมีรถใครมาอีกเนาะตีไฟแวบๆเนี่ยบรรยากาศรอบๆนะครับฮ้อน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 ร้อนอบอ้าวมากครับฮ้อนแห้งร้อนจนจะไหม้ครับผมบางทุนเสียไปใส่บ่ยอมมาครับเห็นแต่ศาลาน้อยแล้วครับถิ่มศาลาน้อยไว้วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็จะเงียบๆนิดนึงครับอยู่หน้างานครับ ยังดีที่มีลมพัดผ่านครับ บรรยากาศรอบๆครับ แต่ว่าวันนี้ร้อนมากครับ ร้อนแฮง เวลาดีๆยังอ้าปากสะพงาบพงาบครับ ร้อนมากๆ ใช่ไหม <laughs> ไอ้ตัวเล็กว่ายังไง ร้อนนะสิเราหึ หึ ถ้าเป็นอยากไปเที่ยวนะ <laughs> ไปไม่ได้หรอก ไปไม่ได้รออยู่นี่เด้อ เดี๋ยวหมาตัวใหญ่ที่บ้านกัดหมดเลยครับ ที่บ้านมีหมาลงมาครับสามตัวครับ มีตัวใหญ่ๆครับ สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ หรือว่าทักไปในข้อความ Facebook ครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับพี่น้อง ทางเอ่อ YouTube ก็ฝากติดตามนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านหรือว่าก็มาติดตามในเอ่อ Facebook นั่นนะครับผม Facebook ก็จะได้คนติดตามครับ ตอนนี้สี่หมื่นกว่าคนครับยังได้แค่ห้าหมื่นครับพี่น้อง แต่ทุกวันนี้ก็คนก็เริ่มขยับมาเรื่อยๆครับ มือละห้าคนสิบคนครับใน Facebook ใน YouTube ครับ ช่อง TikTok ก็ติดตามครับ ทุกช่องทางครับศรีสะเกษสร้างบ้านมาเลยครับ เออตัวเล็กอยากไปครับ อยากไปด้วย อยากไปเที่ยว ยังวันนี้โหฮ้อนอบอ้าวครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ครับมีหยังก็เข้ามาคอมเมนต์เว้าคุยกันครับ เพราะว่าช่วงนี้งานในส่วนของผมก็ชะลอมานานมากนะครับ ให้สร้างเฟอร์นิเจอร์เข้าครับ คลิปนี้เศรษฐกิจสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านแหละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม